สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ข้าวอยู่ที่ คุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรี มาส่งรถให้กับลูกค้าคุณคมนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้เลย Swift GLX ราคา 637,000 บาท ลูกค้าค่ะ เป็นตัวท็อปสุดเลย คันนี้ลูกค้าซื้อสดนะคะ ไม่อยากเสียดอกเบี้ยก็ซื้อสดไปเลย แต่งตามภาพแบบนี้แต่งฟรีลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็คือเอาส่วนลดมาช่วยลูกค้าแต่งนั่นเอง เดี๋ยวพามาชมกันก่อนเลยค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง กันรอยมือจับนะคะ นี่เป็นของแถมพิเศษให้ลูกค้าคิ้วกันศาสตร์ แล้วก็ครีบฉลาม คันนี้เป็นสปอยเลอร์ ของ S Sporty นะคะ S Sport Z นั่นเองชื่อชุดแต่งเขานะคะคันนี้ลูกค้าอาจจะยังไม่เคยแบบว่า เห็นที่ไหนมาก่อน เพราะอันนี้คือไม่ค่อยมีใคร สั่งทำสั่งซื้อนั่นเองนะคะ แต่ว่าน้องสวยจริงๆ สวยมากๆ ทำให้รถดูเท่ดูดุดันดูสปอร์ต และดูเรียบง่ายพอน้องเป็นรถสีดำนั่นเอง เพราะว่าคุณคมก็เป็นคนที่แบบ เรียบง่ายนั่นเองก็คือคันนี้ก็คือเหมาะมากนะคะ แล้วก็กันรอยท้ายรถแบบนี้เลย สปอยเลอร์ สีดำด้านนะคะ อันนี้ก็คือมาพร้อมกับชุดแต่งชุดสเกิร์ตนั่นเอง รายการของแถมที่แถมให้ลูกค้าเนาะเดี๋ยวมาดูด้านในกันว่า แต่งอะไรบ้าง ทะเลบรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบายที่สุดเลย อ่ะให้ดูด้านในนะคะ ด้านในก็คือใส่สครับเพจให้ลูกค้า เป็นเบาะหนังสีดำอย่างที่บอกไปคือคุณคมเป็นคนที่แบบว่าดูแบบเรียบหรูง่ายๆ ก็คือจัดเบาะหนังสีดำด้ายแดงให้เลย ตัดสีแดงดูให้แบบมีอะไรนิดหน่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็ ติดกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลังให้ด้วย และที่สำคัญคันนี้ได้เป็น ที่พักแขนของแท้นั่นเอง จัดของแท้แถมพิเศษให้เลย ที่พักแขนนะคะลูกค้าอันนี้เป็นที่พักแขนของแท้ของซูซูกิเลย ฟรีให้เลยลูกค้าภูมิใจมากจองกับข้าวเลยนะคะ อันนี้ดีจริงๆ สามารถเปิดด้วยนะคะ เก็บของได้ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แบบเก็บของเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ย ซึ่งค่อนข้างมันก็แบบลึกอยู่เนาะโอเค ประมาณนี้ อ่ะพักแขนขับแบบสบายๆชิวๆ สำหรับใครที่สนใจรถ Suzuki Swift GLX ข้าจะมาบอกโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นมีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแต่งจัดเต็มลูกค้าค่าจัดการแต่งให้ลูกค้าจัดเต็มเลยแม็กสเกิร์ตเบาะหนังอะไรต่างๆนานาคือจัดเต็มให้เลยหรือจะเป็นโปรดาวน์ต่ำนะคะใช้เงินออกรถเพียง 9,000 บาท หรือจะเป็นโปรดอกเบี้ย 0% นะคะลูกค้าเลือกได้เลยมีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกอยากได้แบบไหนทักหาข้าวนะคะเมมเบอร์ขึ้นไลน์เบอร์ 0959066943 นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปส่งมอบรถให้กับพี่คมก่อนนะคะมาส่งถึงที่ให้ถึงจังหวัดจันทบุรีเลยนะคะส่งฟรีนะคะลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะโอเคเดี๋ยวไปหาลูกค้ากันค่ะ